สวัสดีครับผมลุงทีนะครับวันนี้ดีใจมากได้รับหนังสือจากเพื่อนๆนะที่ ติดตามกันทาง YouTube นะครับ ติดตามผลงานหนังสือเสียงนะครับ และเห็นว่าน่าจะมีประโยชน์กับคน จำนวนมากๆที่ไม่มีเวลาอ่านหนังสือนะครับได้ส่งหนังสือมาให้ผมเป็นหนังสือใหม่เลยนะครับนะเพิ่งหลานชายเพิ่งยกกล่องขึ้นมาให้นะครับตอนนี้ผมอยู่ชั้นบนสุดนะครับเพราะว่าไปไหนมาไหนไม่ได้ก็นั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องนะบันทึกเสียงนะครับนะคนเดียว นะครับก็ขอบพระคุณจริงๆนะครับนะเดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นหนังสืออะไรบ้างนะครับ นี่ครับเปิดมานะเป็นกล่องเลย เคอรี่เพิ่งมาส่งเมื่อสักครู่นี้นะครับ นะ โอ้โหแพ็คอย่างดีเลย นะครับ หนังสือ โอ้โหสุดยอดครับโอ้ดาบมังกรหยกนะครับดาบมังกรหยก เล่มหนึ่ง โอ้โหสุดยอดนะครับขอบพระคุณจริงๆเดี๋ยวให้ผมอ่านพยัคฆราชซ่อนเล็บจบนะครับเดี๋ยวผมจะ ต่อให้แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ฟังมังกรหยกภาคหนึ่งไปพลางๆผมมาเอามาทำใหม่แล้วนะมังกรหยกภาคหนึ่งผมทำแบบไม่มี sound นะครับตัด sound ออกนะฮะอย่าลืมติดตามนะครับกี่เล่มนี่ทั้งหมด6เล่มโอ้โหสุดยอดครับ6เล่ม เล่ม6นะฮะเล่ม6เล่มสุดท้าย เล่มจบหรือเปล่าสวยมากสวยงามมาก สุดยอดครับขอบพระคุณมากนะครับคุณอัญชลีนะครับ ก็ขอให้ มีความสุขกับการ ได้เป็นผู้ให้นะครับแล้วก็ผมจะส่งต่อ นะใช้เสียงตัวเองนี่ส่งต่อนะครับหวังว่าเราจะได้มีความสุขร่วมกันนะครับแล้วก็ เชื่อว่าน่าจะ เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับนะแต่ส่วนคนไม่ชื่นชอบไม่เป็นไรครับนะเราไม่สามารถทำให้ทุกคนชอบได้นะครับขอบพระคุณนะครับโอ้โห ดีใจมากๆนะครับดีใจมากๆสุดยอดนะครับนี่คือสุดยอดของผมแล้วนะฮะ สำนักพิมพ์อะไรในสยามอินเตอร์บุ๊กสุดยอดครับ นะฮะ อ่ะ นี่คือน้ำใจน้ำจิตน้ำใจจากสิ่งที่เราทุ่มเทนะครับกับสิ่งที่เราทำมันมี feedback กลับมามันทำให้เรา บอกไม่ถูกครับดีใจอย่างบอกไม่ถูกลุงทีต้องขอบพระคุณจริงๆนะครับขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะนะครับส่ง
นะครับ
หนังสือมานะ ถือว่า ผมเป็นห้องสมุดให้ก็ได้ <laughs> จะเก็บไว้อย่างดีครับจะเก็บไว้อย่างดีนะครับส่วนก่อนหน้านี้ก็มีน้องหญิงนะครับที่บุรีรัมย์ส่งมาอันนั้นย้อนเวลาเป็นอ๋องส่งมาให้2เล่มนะครับส่งมาให้2เล่มเล่ม1เล่ม2นะครับ รู้สึกว่า ยังมีขาดอยู่นะถ้าใครอยากจะเพิ่มเติมนะครับ <laughs> ช่วยลุงทีหน่อยดูสภาพลุงทีอยู่สิครับนะครับแต่ว่ามันไม่สำคัญหรอกครับผมว่าลุงทีอยู่ยังไงก็ได้นะแต่อย่างน้อยเราได้สร้างสิ่งดีๆสร้างสิ่งที่เป็นความสุขให้กับหลายๆคนได้ส่วนใครที่ไม่นิยมชมชอบก็ไม่เป็นไรนะครับนะก็ถือว่าผ่านๆไปก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวติดตามกันในคลิปนะครับเดี๋ยวฝากมังกรหยกด้วยมังกรหยกผมเอา2ตอนมารวมเป็น1ตอน2ตอนที่ออกอากาศวิทยุนะครับแล้วก็ตัดซาวออกแล้วทำใหม่ความยาวประมาณตอนละ30นาทีฟังวันละ30นาทีก็โอเคแล้วล่ะผมว่านะครับเอามาทำให้ใหม่เดี๋ยวจะอัพให้ใหม่เดี๋ยวเริ่มติดตามนะครับฝากไว้ด้วยขอบพระคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ